สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมิกันอีกแล้วครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เรามาอัปเดตสถานการณ์อาคารผู้โดยสารขาเข้าชั้นสองหน่อยนะครับ เราเริ่มเดินมาจากฝั่งทิศตะวันออกนะครับ เป็นโซนโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารอยู่พอสมควรเลยนะ ร้านค้าร้านอาหารก็ปิดปรับปรุงกันเกือบหมดเลยนะครับในชั้นสอง ตรงนี้จะเป็นบริเวณ Meeting Point ตรงประตู สาม ชั้นสองนะครับ จะเป็นจุดที่ส่วนใหญ่คนจะมารวมตัวกันที่นี่นะครับ เรามาดูหน้าจอแสดงผลเที่ยวบินขาเข้ากันหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมีเที่ยวบินเกาะไม้ชี้นะครับ ไทเป มีปารีส ขอนแก่น ภูเก็ต เชียงใหม่ มีจากดูไบด้วยนะครับ แล้วก็มีจากอุดรที่เครื่องลงแล้วนะครับ ที่เครื่องลงแล้ว มาจากหลายสายการบินนะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะ นี่ครับ อุดรเป็นของเวียดเจ็ตแอร์นะครับ ประมาณเที่ยงครึ่งครับ แล้วประมาณเที่ยงห้าสิบก็จะมีเที่ยวบินจากเชียงรายเวียดเจ็ตนะครับ ที่เครื่องลงแล้วนะครับ มี confirm เที่ยงห้าสิบห้าจากเชียงใหม่เวียดเจ็ตนะครับ มีกำหนดลง แล้วก็ขอนแก่นนะครับ ประมาณบ่ายโมง มีเครื่องบินจากอัมสเตอร์ดัมนะครับ โดฮา อาบูดาบี ภูเก็ตนะครับ ที่มีการ confirm แล้วว่าจะมีกำหนดลง แล้วก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ มีอัมสเตอร์ดัม อุบลสมุยนะครับ มีกำหนดลงเหมือนกันนะ มีเที่ยวบินจากสิงคโปร์ด้วยนะครับ มาจากภูเก็ตฮ่องกงที่มีกำหนดลงเหมือนกัน ในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับ เกือบบ่ายสอง แต่นอกนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเที่ยวบินที่ถูกยกเลิกกันทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยนะครับ เราเดินผ่านในโถงทางเดินของอาคารผู้โดยสารขาเข้าก็จะมีตำรวจท่องเที่ยวนะครับ อยู่ขวามือนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นร้านค้าที่ปิดปรับปรุงยาวทั้งแถบเลยนะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวามือนะครับ เราเดินตรงไปยังฝั่งทิศตะวันออกนะครับ จนสุดเลย ตรงนี้จะเป็น เอ โอ ที Limousine นะครับ ที่เปิดให้บริการอยู่นะครับ โถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศก็มีผู้โดยสารกับญาติผู้โดยสารมารอกันเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็จะมีผู้โดยสารเดินทางเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ เนื่องจาก จอแสดงผลการบินที่เราเห็นตะกี้ก็จะมีเที่ยวบินในประเทศ มาตลอดเลยนะครับ ค่อนข้างถี่มากขึ้นนะครับ ดังนั้นก็จะเห็นผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศก็จะมีการเดินทางเข้ามาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันไม่ขาดสายเหมือนกันนะครับ เราเดินดูรอบๆกันหน่อยนะครับ ขวามือจะเป็น ที จี Baggage Service นะครับ ดูแลกระเป๋าของการบินไทย ที่นั่งบริเวณโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศมีผู้โดยสารนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตรงนี้คือขวามือสุดห้องน้ำเปิดแล้วนะครับ หลังจากปิดมายาวนานเลย ร้านค้าปิดปรับปรุงในในเวิร์กนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ นี่ฮะที่นั่งบริเวณโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าก็มีผู้โดยสารนั่งรอนิดหน่อยครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นร้าน แอดคราฟคาเฟ่ที่ยังคงเปิดอยู่นะครับหนึ่งในสองร้าน ตรงกลางจะเป็นเอ่อเคาน์เตอร์ไทยธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับ เอ ที ที เอ นะครับที่ปิดไปแล้ว แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่เปิดอยู่ก็คือร้านชาพยอมนะครับนี่คือสองร้านที่เปิดอยู่ของชั้นสองนะครับ นอกนั้นก็คือร้านค้าปิดปรับปรุงยาวทั้งแถบไปจนถึงประตูสามเลยนะครับทำให้โถงตรงนี้ก็คือโล่งไปเลยฮะไม่มีร้านเลย ประตูทางออกของผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะครับก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารเดินทางเข้ามายังสนามบินสุวรรณภูมิเป็นระยะเลยเหมือนกันฮะ เข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยนะทุกคน เนื่องจากอย่างที่บอกครับช่วงนี้คือเที่ยวบินภายในประเทศเรามีอยู่เรื่อยๆ แล้วก็จำนวนเที่ยวบินก็ถี่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผู้โดยสารก็ถือว่าเริ่มคึกคักขึ้นมากกว่าเดิมพอสมควรครับ มีคุณยายพาหลานมาด้วยนะครับ ก็เดินทางก็ได้ทุกเพศทุกวัยเลยฮะช่วงนี้ แต่ก็ทุกคนก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ สมดุลกันให้ดีนะครับทุกคน ก็หวังว่าที่มีมาตรการผ่อนคลายเรื่อยๆแล้วสถานการณ์ก็จะเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ เมื่อออกจากโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศแล้วนะครับ ขวามือจะมีทางเข้าออกเป็นประตูสองนะครับ เข้าออกได้นะครับ ตรงไปก็จะมีร้านค้าที่ปิดปรับปรุงยาวทั้งแถบเลยนะ นี่ครับทุกคนเราเดินวนจนมาถึง Meeting Point บริเวณประตูสามแล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีทางให้เลือกเดินไปได้หลายทางนะครับ ถ้าเกิดเราเดินตรงทางบันไดเลื่อนทางเลื่อนตรงนี้ลงไปชั้นหนึ่งก็จะไปแท็กซี่นะครับ หรือลงไปใต้ดินเพื่อไป Airport Link ก็ได้นะครับ เคาน์เตอร์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานฝั่งตะวันออกก็ยังเปิดอยู่เหมือนกัน ก็จะเห็นว่าโถงทางเดินชั้นสองของเราเริ่มไม่ค่อยเหงาแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีทัวร์เซอร์วิส True แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส Counter นะครับที่ปิดไปแล้วนะครับ ยังคงปิดอยู่นานพอสมควรครับ ประตูห้าก็ปิดการใช้งานนะที่อยู่ติดกับ บี ดี เอ็ม เอส เลย นี่คือโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศเดิมนะครับที่ยังคงปิดอยู่นะฮะ จะมีแต่ลูกเรือนะครับที่เดินที่ใช้เส้นทางเดิมนี้ผ่านมา เนื่องจากว่าผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศจะต้องออกอีกทางหนึ่งเนี่ยครับเส้นทางของ ลูกเรือนะครับ ที่มาจากเที่ยวบินระหว่างประเทศก็จะต้องเดินผ่านเส้นทางนี้ไปนะฮะ สายการบินนี้น่าจะเป็นสายการบินของ เอมิเรตส์นะครับมากันบ่อยเหมือนกันนะฮะแล้วก็ลูกเรือเที่ยวบินระหว่างประเทศจะต้องเดินทางผ่านเส้นทางนี้แล้วก็ไปออกที่ประตูสามนะครับช่วงก่อนจะออกที่ประตูสี่แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาออกที่ประตูสามแทนแล้วนะครับ นี่คือโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้านะครับ อันนี้มองมาจากอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นว่าโล่งจริงๆเลยอะประตูหกก็ปิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์ที่อยู่ถัดจากประตูหกไม่ว่าจะเป็น K-Bank เอ เอส กับ ดี แท็ก ก็ยังคงปิดทำการอยู่นะครับ เนี่ยฮะ ลูกเรือยังคงเดินมาเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีมี flight ค่อนข้างถี่ขึ้นเหมือนกันครับที่เข้าประเทศมา อย่างที่บอกครับตอนนี้ K-Bank เอ เอส ดี แท็ก ปิดหมดเลยนะครับ เป็นสถานการณ์ที่ดีครับที่มีผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือเดินทางอยู่เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นทางเส้นทางเดินของผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศบริเวณประตูแปดนะครับ จะเห็นว่าข้างข้างหน้าก็จะมีการกั้นเส้นทางไว้แล้ว แล้วก็โถงข้างหน้าก็จะมีเจ้าหน้าที่แต่งชุดแบบ ป้องกันนะครับคล้ายเสื้อกันฝนนะครับ ใส่คลุมไว้ ตรงนี้ K-Bank Exchange แลกเงินยังคงเปิดให้อยู่ให้บริการอยู่นะครับที่จุดเดียวเลย นอกนั้นร้านค้าก็จะปิดปรับปรุงทั้งหมดเลยนะครับใน Walk นี้ นี่นี่คือเส้นทางของผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะทุกคน เขาจะตีเส้นกรอบไปแล้ว ก็จะเดินออกจากโถงอาคารผู้โดยสารแล้วก็ทะลุตรงแล้วมาออกยังประตูแปดนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยประกบคอยประกบไปด้วยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงแรมด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ที่มารับเพื่อที่จะไปโรงแรมที่เป็น alternative alternative state quarantine หรือว่าสถานที่ที่ที่พำนักอะครับนี่ครับก็จะเห็นว่าผู้โดยสารทยอยมาเรื่อยๆเลยนะครับ ทยอยมาเรื่อยๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะพักอยู่ที่ต่างกันนะโรงแรมต่างกัน ก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับแยกๆกันไปนะครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างจากกรณีที่มาเป็นเป็นทัวร์หรือพี่ๆที่ไปทำงานต่างประเทศนะครับ ที่มาเป็นสายเลย ก่อนเดินทางออกผ่านทางประตูแปดไปนะครับ ก็จะมีการคืนตัวเลขที่ใช้จับคู่เอกสารอยู่นะครับ แล้วก็เดินตามเจ้าหน้าที่ที่จะพาไปขึ้นรถนะครับ เพื่อไปยัง state quarantine ที่ได้เลือกไว้นะครับ ตรงนี้เป็นประตูเก้าที่ปิดไปแล้วนะครับ ผู้โดยสารจะต้องเดินทางผ่านไปอย่างเดียวนะครับ เพื่อไปออกประตูแปดที่เดียวเลย ผู้โดยสารท่านนี้น่าจะมีของเข้ามาเยอะนะครับ ก็ถ้าเกิดมีของมาเยอะก็จะมีเจ้าหน้าที่ของท่าอากาศยานคอยบริการอยู่นะครับ มีของเยอะจริงๆครับ น่าจะเข้ามาอยู่นานพอสมควร ก็เป็นภาพที่ดีฮะ เป็นภาพที่ดีที่มีผู้โดยสารอยากจะเข้ามาเที่ยวหรือว่ามาอยู่ที่ประเทศไทยนานหน่อยก็ดีนะครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วย แต่ทั้งนี้อย่างที่บอกนะครับ ว่าเราอาจจะต้องสมดุลระหว่างมาตรการผ่อนคลายกับการป้องกันไปด้วยนะครับ เนี่ยฮะผู้ผู้โดยสารก็ทยอยเดินทางมาเรื่อยๆเลยนะครับ ผู้โดยสารถือว่ามีมีมีหลายช่วงอายุเลยนะครับ แต่ไฟล์นี้รู้สึกว่าจะเป็นผู้ผู้ผู้โดยสารที่ค่อนข้างมีอายุหน่อย น่าจะมากันเยอะพอสมควรครับนี่ครับจะเห็นว่าผู้โดยสารจะต้องเดินทางออกผ่านทางประตูแปดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงไปขึ้นรถเพื่อที่จะไปโรงแรมโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูกันต่อเลยครับ จะเห็นว่าถัดจากประตู แปด นะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานฝั่งทิศตะวันตกเปิดให้บริการอยู่นะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์รถเช่านะครับ เรียงยาวเป็นตับเลยนะครับ ที่เปิดให้บริการอยู่นะ ยังคงเปิดให้บริการอยู่ครับ แม้ว่าจะมีบางเคาน์เตอร์ที่อาจจะปิดไปแล้วบ้างนะครับ แต่ก็เป็นส่วนน้อยครับ โถงทางเดินผู้โดยสารขาเข้าตรงนี้คือผู้โดยสารผ่านไม่ได้นะ ประตู เจ็ด ก็ยังคงปิดอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าโถงทางเดินตรงนี้เนี่ยไม่สามผู้โดยสารไม่สามารถใช้งานได้นะครับ มีเฉพาะลูกเรือเท่านั้นนะครับ ที่สามารถใช้งานโถงนี้ได้เพื่อจะไปออกตรงประตู สาม อย่างที่เคยบอกไปนะครับ นี่คือลูกเรือเที่ยวบินระหว่างประเทศนะครับ ที่สามารถใช้งานตรงนี้ได้นี่ครับ นี่คือก็น่าจะเป็นสถานการณ์ล่าสุดของอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศกับในประเทศนะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าค่อนข้างคึกคักมากกว่าเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ